สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เวียนมารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธา ในวัตถุมงคลของครูอาจารย์นะคะ เล่มนี้ก็จะเป็น ด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ เก่าบ้านๆนะคะ เก่าเดิมๆ ความเก่าก็ดูจากไม้นะคะ ไม้ที่เหี่ยวแห้ง ตามกาลเวลา เล่มนี้ก็รวมด้ามฝัก สิบห้า นิ้วนะคะ ความยาวก็ยาวพอสมควรนะคะ ใบมีด สวยงามนะคะ ใบมีดเล่มนี้ เสมาใบโพครึ่งใบ ความเก่า ความแน่นหนาของกลั่นนะคะ แน่นไม่คลอน ใบมีดสวยงาม ก็มีสนิมขึ้นตามกาลเวลานะคะ เล่มนี้ก็รวมด้ามฝัก สิบห้า นิ้วนะคะ เฉพาะใบ เก้า นิ้ว ความยาวก็ยาวพอสมควร มีติดบานไว้ เป็นสิริมงคลนะคะ เล่มนี้ ความเก่าก็บ่งบอกในใบมีดนะคะว่า ความเก่า อายุ นานมากแล้ว สวยงาม ท่านใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ ก็ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านได้ชม เป็นรีวิวสั้นๆสำหรับ คนที่มีใจรักศรัทธาในวัตถุมงคล ของครูอาจารย์ หากอยากมีพกพาติดตัวไว้หรือว่า มีเก็บไว้ที่บ้านเป็นสิริมงคลนะคะก็ ทักทายเข้ามาสอบถาม พูดคุยกันได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ รุจิการวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ